ร้อง
สู้คนสนใจเขาไม่ได้
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เจ๊สีทักมาแล้วกัน
ร้อน
15 คนใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ครับ
ไอ้ร้อนๆนะ
ครับโอเคครับ
โอ้โหสวัสดีฮะคุณผู้ชาย
พี่อ้วนครับเดี๋ยวขอถามอีก
สวัสดีครับ
ว้าว
ตอนที่ซ้อมนี่
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ยังไงบ้างอะพี่อาวุธ
ผมชื่อรุท
ก็กดตาม
รุทสวัสดีฮะ
ใช่
ยินดีที่รู้จักครับ
ก็คือไม้
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณชื่ออะไรนะครับ
แล้วก็
ผมชื่อโนเนียครับ
คุณชื่อโนเนียใช่ไหมครับ
ครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับคุณโนเนีย
ก็คือ8แล้วก็
ครับผม
ปาก4
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
คุณเจมส์บอนด์
ผมหัวจะแตกหัวจะแตก
พี่อ้วน
โอเคครับ
พี่พาโบ
เจอกันครับ
สวัสดีทุกคนครับ
โยค่ะพี่พาโบ
เขาชื่อเจมส์บอนด์เหรอพี่
เขาชื่อคุณรูท
รูท
คุณรูท
ใช่มา
คุณรูทเหรอ
ใช่
มารุทชื่อเฉยเฉย
ใช่เหรอมารุทชื่อเฉยเหมือนผมก็เปารุทนะ
แย่คุณ
อันนี้มันเหนียง
โทษครับ
พี่ขึ้นอันนี้นั่นขึ้นดีๆไม่ได้ด้วยไปโอ้โห
อ้าวบาร์เทนเดอร์ไปไหนหมดอ่ะ
ปิดเที่ยงคืนปิดเที่ยงคืนปิดเที่ยงคืนเดี๋ยวปิดเที่ยงคืน
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
มีอะไรที่แพงที่สุดมั้งฮะ
อะไรที่แพงที่สุดเหรอครับหมดฮะ
อ่ะแล้วมีอะไรบ้างครับ
หมดเลยครับ
โค้กมีไหมครับ
โค้กเหรอครับแป๊บนึงนะครับ
ดีไปไหนไปไหนไปไหนไอ้แต่ว่าไปไหนไปดูหลังร้านเหรอหรือไง
เขายังไม่มาส่งเลยอะครับ
ดีแลนโค้กก็หมดเหรอเอาอะไรดีวะ
มีน้ำแร่ตาช้างไหมครับ
น้ำแร่ตราช้างเหรอครับแป๊บนึงนะครับ
นี่
เอาดิเดินลงมา airdrop ไม่ยังมาจริง
ไพเบฟกำลังมาส่งนะครับ
ไอ้เครื่องดื่มอะไรนะที่กินแล้วหายก็หายแบบหายชุ่มคอเครื่องดื่มอะไรนะดีแลนฮอปฮอปอะไรนะ
จริงๆมีหลายตัวนะครับในนี้ก็จะมีถ้าเกิดง่ายๆเลยก็จะมีพวกบินทูนะครับหรือว่าจะเป็นถ้าไม่ชอบด้านไวน์ก็จะเป็นฮอปสเตอร์ที่กำลังจะมาวันอังคารนะครับรอสักครู่นะครับ
ขอลองชิมรสชาติหน่อยได้ไหมครับ
ก็บอกว่าไงว่าวันอังคารเนี่ยครับ
เออว่ะพี่เอาวันอังคารนี่วันที่8ใช่ไหม
อืมก็เผื่อจะมีตัวทดลองอะไรให้ชงให้ชิมบ้างไงฮะ
ตัวทดลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอ๊ะตู้ข้างล่างมีไหมเนี่ย
ละเพละเพ
โอ้ลูกค้ามาวันที่7นะฮะคุยกันแล้วโทษทีพอดีของน้อยมากคือมันมีเรื่องของโรคระบาดนะที่ทำให้ส่งของกันลำบากนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับเหมือนได้ยินนะฮะเหมือนได้ยินผมพูด
ได้ยินว่าอะไรครับ
ฮัลโหลนนท์
ไม่มีอะไรฮะอ้าว
เรียกมึง
มีอะไรให้ดื่มไหมคะ
เอาแล้ว
หมดฮะ
หมดเหรอครับงั้นเอาเป็น
หมดเลยครับ
น้ำเปล่ามีไหมครับ
น้ำเปล่าก็หมดครับ
อ๋อ
มีแต่น้ำก๊อกได้ไหมฮะน้ำก๊อก
น้ำก๊อก
แต่มันเป็นกลิ่นคลอรีนนิดนึงนะครับ
หัวไวด้วย
งั้นไว้ก่อน
ไม่น่าจะดีอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ ขอโทษนะครับโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ
ครับผมครับ
ครับ ไม่เป็นไม่ต้องมานะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำครับ
มีทิชชู่ไหม
ผมไปหาไอ้หนนกัน
ทิชชู่สักแผ่นหนึ่ง
ทิชชู่เหรอฮะ
ครับ
เออจำได้ว่าไว้ตรงนี้นะ
นี่ใช่ตรงหน้าผมหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อหยิบได้เลยครับอันนี้หยิบได้เลยครับ
อ๋อ
หรือว่าที่รองแก้ววะนะอ๋อทิชชู่หยิบได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
พอจะมีหลอดไหมฮะอยากได้หลอดอะไรเลย
หลอดเหรอครับ
ครับผม
เอาไปดมอะไรหรือเปล่าครับ
เข้าผับอะฮะมันก็ดูดน้ำเปล่า
สวัสดีครับบาร์เทนเดอร์ขอ
สวัสดีครับ
คามิกาเซ่แก้วหนึ่งครับ
6,000ครับกระเป๋า233ครับ
เออยังไม่ทันชงเลยเก็บตังค์แล้วเหรอ
เก็บตังค์ก่อนครับ
ยังไม่ดีนะครับ
6,000ครับกระเป๋า233
ผมยังไม่ได้ของเลย
โคตรแพงเลยเนี่ย
ผมไม่ได้เงินเลยครับ
ผมก็ไม่ได้ของครับ
ผมยังไม่ได้เงินเลย
แยกย้ายครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่
ประมาณ
ไอ้น้ำตาไหล
อะไรอ่ะ
ขับน้ำตาไหลดิ
อัครเดช อัครเดช
จะบอกนะมีสารถึงเขาอะ
เขานอนหรือยัง
ยังเขาก็ดูอยู่
อยากกินต้มยำฝีมือคุณอัครเดช
นั่นแน่
มันต้องแซ่บแน่
ๆแซ่บที่สุด หาขึ้น แล้วมันเป็นแบบนี้นะพี่ พี่ชอบน้ำข้นหรือน้ำใสอะ
พี่ชอบน้ำใส
งั้นถูกทางเลยก็คือเขาจะมีพริกทอดหักพริกทอดโรยแล้วแบบ
โอ้โหอย่างนั้นนะแม่งกลิ่นแม่งดี
ใช่
ที่เราคุยตอนเที่ยงคืนชิบหาย
แล้วมันก็จะมีใบฉุนๆนี่มันคือใบโหระพาเอ้ยไม่ใช่ใบอะไรนะ
กัญชาป่ะพ่อใส่กัญชาป่ะ
ไม่ใส่แต่ใส่ก็ได้ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าที่มันแบบเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนอะใบอะไรที่เขาใส่ต้มยำใบสักอย่าง
ต้มยำใบมะกรูด
อันนั้นก็ใส่ด้วยพี่มันจะมีอีกใบหนึ่งมันเหมือนใบโหระพาที่มันฉุนๆน่ะ
พลังใบ เฮ้ยพ่อใส่พลังใบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ใส่
กัปตันใบ
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่กะเพราเออเขาใส่ใบกะเพราด้วยกินเข้าไปแล้วมันจะเผ็ดร้อนแล้วแบบ
นี่พ่อตะโกนมาบอกหรือว่าไงเนี่ย
อะไรนะไม่แชทบอกใบกะเพราแต่มันคือใบกะเพราจริงๆอ่ะแล้วคือแบบ แล้วยิ่งมีต้มยำหัวปลาด้วยนะ
กูลืมเคลียร์หัวว่ะมาเล่นอะไรตั้งนานเนี่ยไอ้ชิบหายเอ้ย
เกือบตายแล้ว ไอ้นี่ไม่น่าทันนะต้องกินไอ้นี่ก่อนพี่ กินอะไรนะ น้ำองุ่นกินน้ำองุ่นก่อนซื้อน้ำองุ่นก่อน
เดทว่า ทำไมอ่ะ พี่เคลียร์หัวอยู่ ว่า ได้เดี๋ยวไปสภาโอเคเดี๋ยวไปจ้ะ ไอ้ที่ เพลงมันไปไหนวะเนี่ย
ไปพาต่อนี่แล้วไม่ซื้อน้ำอ่ะไม่ซื้อน้ำองุ่นอ่ะ
ซื้อ
แล้วก็กินดิทำไมไม่กินอ่ะ ฮะไหนซื้อตอนไหนซื้อตอนไหนไหนน้ำองุ่นอ่ะหัวจะแตกก็กินน้ำองุ่น ยืนตรงไฟเนี่ยโคตรได้ feel มาเฟีย
อะไรนะ
ยืนตรงไฟเนี่ยได้ feel มาเฟียป่ะยืนตรงนี้เห็นนะเห็นนะเห็นนะ แล้วมองไม่เห็นหน้าแบบฉากแบบมองไม่เห็นหน้าเห็นแค่โคมไฟ สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดี
โคตรเหมือนเลยจริงแล้วเห็นแค่หนวด
พี่อยากได้ศพมัน
ศพใครเลยครับ
หมู
ศพหมู
เล่นเฮียอะไรกันเนี่ย ฮะอยากได้ศพหมูมาเฟียเฮียอะไรฆ่าหมู
เคลียร์ยังครึ่งหลอดได้เคลียร์ให้หมดไปเลยไหนๆก็มาละ
ขออีกทีขออีกที เดี๋ยวพาไปสภาดิไอ้ใจรักอาการหนักแล้วอ่ะ
ทำไมพี่
ไม่รู้ฮาเดสโทรมา
เดี๋ยวครับ